สวัสดีครับ จากสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยนะครับ ยังคงพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะเชื้อโควิด -19 นะครับ สามารถแพร่กระจายในอากาศ ส่งผลให้การแพร่ระบาดเป็นไปอย่างรวดเร็ว ทีนี้การเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ไม่ว่าจะไปทำงาน ไปโรงเรียน หรือว่าไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้านะครับ จึงมีความเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อโควิดตัวนี้นะครับ กลับมาด้วย ทาง HIP นะครับ จึงมีเทคโนโลยีนะครับหุ่นยนต์พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ เพื่อลดความเสี่ยงจากเชื้อโรคในอากาศตัวนี้นะครับ ลงไปนะครับ หุ่นยนต์พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อก็จะวิ่งไปตามจุดต่างๆนะครับ ที่เราได้กำหนดจุดเอาไว้ พร้อมพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อออกมากำจัดเชื้อโรคที่ลอยอยู่ในอากาศ ลดความเสี่ยงจากเชื้อโรคลงไปได้นะครับ เจ้าหุ่นยนต์พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ ยังลดภาระในการทำงานของคนลงไปได้ด้วยนะครับ โดยที่คนไม่ต้องไปนั่งแบกถัง 40-50 กิโลเพื่อที่จะไปเดินฉีดพ่นตามจุดต่างๆแล้วนะครับ ใช้หุ่นยนต์ตัวนี้แทนได้เลย แล้วก็ลดความเสี่ยงด้วยนะครับ ความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโรคโควิดที่อยู่ในสถานที่นั้นๆนะครับ ถ้าเรายังใช้เป็นแรงงานคนอยู่เนี่ย อาจจะมีการติดเชื้อโรคตัวนี้ออกมาได้นะครับ แต่ถ้าเราใช้เป็นหุ่นยนต์เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องกลัวนะครับ ว่าจะเดินเข้าไปติดเชื้อ เราใช้หุ่นยนต์เข้าไปแทนเลย ลดภาระในการติดเชื้อแน่นอนครับ